บทนำสั้นๆ Honda CBR 1000RRR Fireblade คือซูเปอร์ไบค์เรือธงของ Honda ที่สืบทอด DNA ความเป็นเรซซิ่งจากสนาม MotoGP มายังรถเวอร์ชั่นถนน Road Going Superbike ด้วยเครื่องยนต์ 1000 cc แบบ Inline 4 ที่เน้นการเร่งรอบสูงการตอบสนองคันเร่งฉับไวและเฟรม แชสซีที่ออกแบบมาเพื่อการควบคุมในสนามแข่งและการขี่บนถนนอย่างมั่นใจ โมเดลปี 2026 ได้รับการปรับจูนและปรับปรุงรายละเอียดเชิงเทคนิคบางประการเพื่อเพิ่มสมรรถนะ ความแม่นยำขององค์การควบคุมและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทัดเทียมมาตรฐานเรซซิ่งสมัยใหม่ ต่อรายละเอียดด้านล่าง ภาพรวมสเปคหลัก สรุปเร็ว ชนิดเครื่องยนต์ Inline 4 INLINE 4 ระบายความร้อนด้วยน้ำ Liquid Cool ประมาณ 999-1000 cc 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรคลาส กำลังสูงสุด ค่าประมาณ รุ่น ตัวเลขที่เผยมักอยู่ในช่วงพีคสูง ตัวเลขจากการทดสอบ แหล่งต่างประเทศระบุค่าแรงม้าสูงสุดในระดับซูเปอร์ไบค์สมัยใหม่ อ้างอิงสเปคเชิงเทคนิค ระบบส่งกำลัง เกียร์แบบสปอร์ต 6 สปีดพร้อม slipper clutch quickshifter ขึ้น ลง บนรุ่นที่มีออปชันแข่งขัน ST HRC สเปค โครงสร้าง แชสซี เฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบาปรับเซตเพื่อให้ความแม่นยำในการเข้าโค้งและความมั่นคงสูงสุดสำหรับการใช้งานสนามแข่ง อิเล็กทรอนิกส์ Ride by Wire Honda Selectable Torque Control HSTC หลายระดับ โหมดขับขี่หลายค่า ระบบควบคุมล้อหน้า หลัง IMU 6 Axis สำหรับ ABS เชิงมุม Cornering ABS Wheelie Control Engine Braking Control และอื่นๆ มากกว่าหมายเหตุ ค่าตัวเลขพละกำลัง น้ำหนัก ตัวเลขเชิงวิศวกรรมบางรายการอาจแตกต่างตามรุ่นย่อย เช่นรุ่นฐาน vs รุ่น ST HRC Special Edition และตามมาตรฐานตลาด EU US เอเชีย อ่านสเปครายละเอียดในแต่ละเอกสารจำหน่ายของ Honda ในพื้นที่อีกครั้งเมื่อต้องใช้ค่าที่แน่นอนสำหรับบทความทางการหรือลิสต์สเปคเชิงเทคนิคเต็มรูปแบบ สิ่งที่เปลี่ยน จุดเด่นในรุ่น 2026 1. การปรับจูนเครื่องยนต์เพื่อรอบสูงและการตอบสนอง วิศวกร Honda ปรับลิฟต์วาล์วและช่วงเวลาเปิดปิดของวาล์วเพื่อตอบสนองที่ดีขึ้นในรอบสูง เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้หมุนจัดและได้รอบสูงสุดที่มาก ซึ่งเป็นหัวใจของรถแนวเรซซิ่งคันนี้ 2. ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ละเอียดขึ้น เพิ่มจำนวนโหมดการทำงานของระบบควบคุมแรงบิด Traction Control การปรับแรงเบรกเครื่องยนต์ Wheelie Control และ Interface จอ TFT ที่ปรับแต่งได้ทำให้ผู้ขี่สามารถตั้งค่าตามสภาพแทร็กหรือถนนได้สะดวก 3. น้ำหนักและโครงสร้างที่ปรับปรุง Honda มักพยายามลดน้ำหนักชิ้นส่วนย่อย เช่นซับเฟรมหรือการปรับรูปร่างเพื่อให้ได้สัดส่วนมวลที่เหมาะสมกับการขับขี่แบบสปอร์ตและการเปลี่ยนทิศทางที่รวดเร็ว 4. รุ่นพิเศษ Special Replica ในช่วง 2025-2026 Honda มีการเปิดตัวรุ่นพิเศษ เช่น Dean Harrison TT Replica จำกัดจำนวน เพื่อฉลองความสำเร็จในการแข่งขันและเชื่อมโยงตำนานการแข่งขัน Isle of Man TT กับรถรุ่นนี้ รุ่นพิเศษมักมาพร้อมลายพิเศษ ชุด wrap กราฟิก อพอชันช่วงล่างหรือระบบท่อไอเสียที่แต่งพิเศษ สรุป รุ่น 2026 ยังคงเป็น Fireblade ในแนวทาง Road Legal But Race Bred ซึ่ง Honda ยังนำเทคโนโลยีจากสนามมาปรับใช้จริงในชุดอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ของรถ เครื่องยนต์ รายละเอียดเชิงเทคนิครวมถึงลักษณะการขับขี่ CBR 1000 RRR ใช้เครื่องยนต์แบบ Inline 4 เศษ999 ส่วน 1000 cc ที่ออกแบบให้หมุนจัด High Revving โดย Honda มุ่งเน้นการให้พละกำลังช่วงบนและเสถียรภาพเมื่อทำรอบสูง ซึ่งต่างจากเครื่องยนต์ที่เน้นแรงบิดล่าง torque ของบางรุ่น Naked หรือ Touring การออกแบบนี้ทำให้ Fireblade เหมาะกับสนามแข่งและผู้ขี่ที่ชอบการทำรอบสูงและการตอบสนองคันเร่งฉับไว เพลาข้อเหวี่ยงแบบ flat plane ในบางเจเนอเรชันการออกแบบช่วยให้การตอบรอบและการขึ้น ลงรอบธรรมชาติมากขึ้น ขึ้นอยู่กับการอ้างอิงรุ่นย่อย Power Delivery ถูกออกแบบให้มีหลายโหมด Power Modes เพื่อให้ผู้ขี่สามารถเลือกได้ระหว่างเน้นสมรรถนะสูงสุด หรือขี่บนถนนทั่วไปแบบนุ่มนวล ปริมาณพลังงานและตัวเลขแรงม้า แรงบิดอาจมีความต่างกันตามแหล่งทดสอบและการตั้งค่าระบบไอเสีย แต่แหล่งสเปคบางแห่งที่สรุปสเปคเชิงเทคนิคระบุว่ารุ่นนี้อยู่ในระดับกำลังสูงของคลาส 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรซูเปอร์ไบค์ แชสซีระบบกันสะเทือนและเบรก โครง เฟรมทำจากอลูมิเนียมออกแบบเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรงเชิงบิด Torsional Rigidity สำหรับการเข้าโค้งที่มั่นคง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คแบบ Upside Down ปรับได้ในรุ่น SP HRC และด้านหลังเป็นระบบ ProLink ปรับตั้งได้เพื่อการตั้งค่า track หรือถอนอนอ เบรกหน้าใช้คาลิเปอร์แบบ Radial Mount สไตล์แข่งขัน พร้อมดิสแบบมีขนาดใหญ่เพื่อการเบรกที่มั่นคงและต่อเนื่องบนแทร็ก ระบบ ABS เชิงมุม Cornering ABS ช่วยให้เบรกในโค้งปลอดภัยกว่าเบรกธรรมดา อิเล็กทรอนิกส์และฟังก์ชันความปลอดภัย Honda นำระบบจากสนามแข่งมาผนวกรวมในชุดอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้การขี่ทั้งบนถนนและแทร็กมีความปลอดภัยและควบคุมได้ Ride by Wire คันเร่งไฟฟ้า ทำงานร่วมกับระบบควบคุมแรงบิด HSTC และโหมดการทำงานของเครื่องยนต์ IMU 6 Axis ทำหน้าที่ประสานระบบ Traction Control ABS เชิงมุม Wheelie Control และระบบช่วยอื่น ๆ ให้ทำงานสัมพันธ์กับทิศทางและมุมเอียงของรถ จอ TFT แบบสีแสดงข้อมูลรอบเครื่อง เกียร์ โหมดขับขี่ การตั้งค่าทางอิเล็กทรอนิกส์และการแสดงผลการตั้งค่าที่ปรับได้ สรุปคืออุปกรณ์ด้านอิเล็กทรอนิกส์ของ Fireblade ทำให้ผู้ขี่สามารถปรับพฤติกรรมรถให้เหมาะกับความต้องการได้ละเอียดขึ้น จากการขี่ถนนทั่วไปไปจนถึงการเซตเต็มสำหรับแทร็ก รุ่นย่อย Base SP Special Edition Base Standard อุปกรณ์มาตรฐานเพียงพอสำหรับการขี่สมรรถนะสูง แต่บางฟีเจอร์ชั้นสูงอาจมีในรุ่นย่อย ST HRC Spec มักจะได้โช้คและซับเฟรม อุปกรณ์ช่วงล่างระดับท็อป เช่น Öhlins หรือ Showa SF FBP แบบปรับได้เต็มรูปแบบ เบรกแต่งระดับเรซซิ่งและวัสดุน้ำหนักเบาเพิ่มเติม Special Replica รุ่นจำกัดเช่น Dean Harrison TT Replica ที่ Honda เปิดตัวเพื่อระลึกถึงนักแข่ง เหตุการณ์สำคัญ มาพร้อมกราฟิกพิเศษและอาจมีออปชั่นแต่งโรงงาน ราคาและการจำหน่ายในประเทศไทย ภูมิภาค ราคาจำหน่ายในประเทศไทยมักขึ้นกับรุ่นและอุปกรณ์ แหล่งข่าวในไทยที่รายงานช่วงต้นปีให้ค่า คาดการณ์ของรุ่น 2026 อยู่ที่ประมาณ 887,700 บาท ข้อมูลเป็นการประเมินก่อนเปิดตัวจริงในบางตลาด ซึ่งราคาจริงในโชว์รูมอาจแตกต่างตามภาษีนำเข้า ภาษีสรรพสามิต อพชัน และรุ่นย่อย Base vs ST vs Replica แนะนำให้ตรวจสอบราคาอย่างเป็นทางการจากตัวแทนจำหน่าย Honda ในไทยก่อนจัดทำสเปคหรือโพสต์ราคาบนช่องของคุณ การใช้งานจริง ข้อแนะนำสำหรับผู้ซื้อ สำหรับคนชอบสนาม Racing Fireblade คือรถที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์อย่างแท้จริง หากคุณไป track เป็นประจำรุ่น ST HRC จะให้ประสิทธิภาพช่วงล่างและความสามารถที่คุ้มค่า สำหรับขี่ถนนประจำ รถมีพละกำลังและพฤติกรรมการขี่ที่คม อาจต้องปรับโหมดการขี่ลงหรือใส่อุปกรณ์เสริม เช่นปลายท่อที่ผ่านมาตรฐานเสียง เกียร์บ็อกซ์ที่ปรับเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งานบนถนนทั่วไป บำรุงรักษา เครื่องยนต์ที่เน้นรอบสูงจะต้องการการดูแลมากขึ้น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ขันวาล์วเช็คลิปวาล์วตามระยะ และอื่นๆ และอาจมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงกว่ามอเตอร์ไซค์สไตล์สตรีท ครุยเซอร์ เปรียบเทียบสั้นๆ กับคู่แข่งในคลาส 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร CBR 1000 RRR แข่งในตลาดกับรถเช่น Yamaha R1 Kawasaki ZX10R BMW S1000RR Ducati Panigale ในแง่ของแนวคิด Fireblade มุ่งให้เป็นรถเรซซิ่งที่ใช้งานบนถนนได้ ขณะที่คู่แข่งบางเจ้าก็มีแนวทางที่เน้นอิเล็กทรอนิกส์หนัก เช่น BMW หรือแรงบิดช่วงล่าง บางดูกาติ ความต่างจะอยู่ที่การตอบสนองเครื่องยนต์ การเซตช่วงล่าง และการให้feedback แก่ผู้ขี่ การเลือกขึ้นกับว่าผู้ขี่ชอบสไตล์การขี่แบบไหน High Rev Wing vs Torque และการใช้งานหลัก track ถนน ข้อดีเด่นของ CBR 1000 RRR สรุป DNA Racing ชัดเจน ออกแบบให้ขับใน track ได้ดี อิเล็กทรอนิกส์ครบเครื่อง IMU Ride by Wire Traction Control Cornering ABS รุ่นย่อยและ Special Edition ที่ตอบโจทย์นักสะสมและแฟนแข่ง ข้อเสียที่ควรพิจารณา ค่าใช้จ่ายซื้อและบำรุงรักษาโดยรวมค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์สไตล์อื่น ๆ เครื่องยนต์เน้นรอบสูงอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดต่ำ กลางเป็นหลักบนการใช้งานในเมือง ขนาดและท่านั่งแบบสปอร์ตจัดอาจไม่เหมาะกับการขี่ระยะไกลแบบทัวริงสะดวกสบาย คำแนะนำในการนำบทความไปใช้บนช่องของคุณ ไอเดียคอนเทนต์ 1. ทำเป็นซีรีส์ 3 ตอน 1. บทนำบวกสเปคเชิงลึก บทความนี้ 2. รีวิวการขี่จริง Track Day บวกวิดีโอ onboard 3. เปรียบเทียบกับคู่แข่งหลักในคลาส 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร 2. ทำอินโฟกราฟิกสเปคเด่น เครื่องยนต์ แชสซี อิเล็กทรอนิกส์ ราคา เพื่อให้ผู้ชมไล่ดูเร็ว 3. รีวิวรุ่นพิเศษ Dean Harrison TT Replica โดยลงพาพลายและพูดถึงประวัติการแข่งที่เชื่อมโยง เน้นเรื่อง Collectible Value 4. สัมภาษณ์ช่างหรือ service Honda เพื่ออธิบายการบำรุงรักษาที่เหมาะสมกับรถเครื่องรอบสูง แหล่งข้อมูลหลักอ้างอิง แหล่งข่าวที่ใช้รวบรวมข่าว สเปค 1. Honda Official Power Sport Honda News รายละเอียดสเปคและฟีเจอร์ Press Release สเปคปี 2026 2. Faster Wheeler รายงานราคา การคาดการณ์ในไทย อ้างอิงราคา คาดการณ์ราคาไทย 3. b i g e t Deco Toyota Motorcycle Redenuf สรุปสเปคและรายละเอียดเพิ่มเติมจากดีลเลอร์ สื่อยานยนต์ 4. ข่าวรุ่นพิเศษ Dean Harrison TT Replica จากสื่อออโต้ ยานยนต์ ข่าวเปิดตัวรุ่นพิเศษเศษ 2025 ส่วน 2026 ผมอ้างอิงแหล่งข่าวด้านบนเพื่อให้คุณมั่นใจว่าส่วนสเปคและข่าวสำคัญมีแหล่งที่มาชัดเจน หากต้องการผมสามารถแนบลิงก์อ้างอิงแหล่งเพิ่มเติมเป็นรายการที่ตรงกับแต่ละสเปคทีละข้อให้ได้ สรุปปิดท้าย Honda CBR 1000RRR Fireblade โมเดล 2026 ยังคงยืนในฐานะซูเปอร์ไบค์เรซซิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูง เหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจรายละเอียดทางวิศวกรรม และต้องการรถที่มีกลิ่นอายสนามแข่งในชีวิตจริง รุ่นย่อย SP HRC และรุ่นพิเศษเพิ่มมูลค่าให้กับแฟน ๆ และนักสะสมแต่ข้อสำคัญคือราคาจัดจำหน่ายและค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาทั้งหมดต้องถูกคำนวณก่อนตัดสินใจซื้อ โดยเฉพาะเมื่อต้องการนำมาใช้ทั้งในแทร็กและบนถนนไทย